สวัสดีค่ะ คลิปวันนี้แอนมาแชร์สูตรขนมปังพิต้านะคะ ซึ่งเป็นขนมปังโปรดของแอนเองค่ะ อันนี้แอนปรับสูตรจากที่เขาทำขายทั่วไป ซึ่งเป็นแป้งขาว 100% มาเป็นแป้งโฮลวีตครึ่งหนึ่งนะคะ จะได้ healthy ขึ้นหน่อย เนี่ยค่ะ เวลาจะทานก็ผ่าออกแบบนี้ มันจะเป็นลักษณะเหมือนกระเป๋าตรงกลางค่ะ แล้วเราใส่ไส้อะไรก็ได้ ทำแซนด์วิช ทำปังกระเทียม หรือจะทานกับแกงอะไรได้หมดเลยค่ะ หรือจะคีบใช้กรรไกรคีบตัดแบบนี้ก็ได้ค่ะ ครึ่งหนึ่งแล้วก็ใส่ไส้ ใส่ไก่ ใส่ผักอะไรได้หมดเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำพร้อมกันเลยค่ะ ส่วนผสมมีแป้งสาลีเอนกประสงค์ แป้งโฮลวีต เดี๋ยวปริมาณแอนจะพิมพ์ไว้ให้ล่างคลิปอีกทีนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ อันนี้ใช้เป็นน้ำตาลทรายขาวปกติ แต่ว่าเกลือแอนใช้เป็นเกลือชมพูนะคะวันนี้ แล้วก็ยีสต์ค่ะ ของแห้งมีแค่นี้นะคะ แล้วก็คนผสมให้เข้ากันก่อน อันนี้เป็นน้ำมันรำข้าวค่ะ แล้วก็ มีน้ำอุ่นนะคะ น้ำอุ่นนี่คือแอนเอาไปเข้าไมโครเวฟ น้ำอย่าใส่ทีเดียวหมดนะคะ ค่อยๆใส่ค่ะ แอนแบ่งใส่3ครั้ง พอใส่น้ำจนหมดแล้ว เราคนไปเรื่อยๆ คนผสมแบบนี้ประมาณ3นาทีนะคะ ให้มันเข้ากันดี พอเข้ากันดีแล้ว เอาชามใบใหญ่หน่อยนะคะ ใส่น้ำมัน แล้วก็ทาน้ำมันให้ทั่วๆก้นชามค่ะ แล้วเอาแป้งของเราใส่ลงไป ส่วนผสมจะออกเหลวไม่ต้องตกใจนะคะ สูตรนี้จะค่อนข้างเหลวค่ะ แล้วเราก็กลับแป้งนิดนึงนะคะ ให้น้ำมันมันเคลือบทั่วๆ ไม่งั้นมันจะติดชาม ปิดแรปพักไว้ให้ขึ้นเป็น2เท่าค่ะ ประมาณ2ชั่วโมงนะคะ นี่ค่ะมาดูกัน อันนี้ครบ2ชั่วโมงแล้วมาดูเนื้อจะเป็นประมาณนี้ค่ะ ยืดๆหน่อย คราวนี้เรามานวดต่อนะคะ อันนี้นวดต่อประมาณ5นาทีค่ะ แป้งค่อนข้างจะเหลว เพราะฉะนั้นเวลานวดก็โรยแป้งไปเรื่อยๆนะคะ ประมาณ5นาที แล้วเราก็จะได้ก้อนแป้งประมาณนี้ค่ะ มาตัดแบ่งเป็น10ก้อนนะคะ เท่าๆกัน สูตรนี้จะได้10แผ่นค่ะ ก็แบ่งเป็นก้อนกลมๆ 10 ก้อน พอตัดแบ่งเสร็จ เราก็มาปั้นเป็นกลมๆแบบนี้ค่ะ แล้วปิดแรปพักไว้อีก10นาทีนะคะ ครบ10นาทีแล้วมารีดแป้งกัน ไม่ต้องบางมากนะคะ ถ้าบางเกินไปเดี๋ยวมันจะไม่ป่องตรงกลาง ตอนที่เรารีดแป้งเนี่ยค่ะ เปิดเตาอบไว้เลย 250 องศานะคะ แล้วใส่ถาดอบ ไปในเตาอบตอนที่เราอุ่นเลย อันนี้สำคัญมากค่ะ ถาดอบจะต้องร้อนเนี่ยค่ะ พอเรารีดแป้งเสร็จเราอุ่นเตาไว้แล้วประมาณ 10 นาทีนะคะ ถาดอบเราอยู่ในเตาแล้วก็ใส่แป้งใส่แผ่นแป้งของเราไปเลยค่ะ อบด้านแรกประมาณ 4 นาทีนะคะ พอ 4 นาทีแล้วจะเป็นป่องๆตรงกลางแบบนี้ค่ะ เราก็กลับด้าน พอด้านที่2เนี่ยค่ะ ประมาณ 1 ถึง 1 นาทีครึ่งค่ะ แป๊บเดียว เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ หน้าตาพิต้าของเราก็จะเป็นประมาณนี้ ตัดไว้ทำแซนด์วิช ทำปังกระเทียม ทำอะไรก็ได้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า